วันนี้วันที่2ตุลาคม2567วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ใกล้ออกพรรษา เนาะ วันนี้วันที่2แล้วออกพรรษาวันที่17นะ ก็แสดงว่าใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวเนาะ ความเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติเนาะ เห็นไหม วันที่30กันยาเนี่ยก็เห็นไหมเกษียณราชการเยอะแยะมากมายเห็นไหมความเปลี่ยนแปลงความแปรปรวนความไม่เที่ยง นะ เห็นไหม คนเราเกิดมาเนาะ ล้วนอยู่ในกฎของอนิจจังเนาะ เพราะฉะนั้น นะ เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนนะ เห็นไหม ความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยไงภาษาคน ต้องมีคนใช่ไหม คนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายนี่ภาษาคน แต่ภาษาธรรมนะเขาเรียกว่าเป็นนาม หรือเรียกว่า จะไม่มีคนนะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นนามเป็นสภาวะที่เกิดขึ้น นะ มีความพอใจไม่พอใจโดยเป็นพื้นฐานเนาะ เขาเรียกว่าฉันทะความพอใจ เมื่อมีความพอใจความไม่พอใจก็จะตามมา เหมือนเขาบอกว่า ทำคู่ มีรักย่อมมีชัง มีเกิดย่อมมีดับ มีมืดย่อมมีสว่าง มีร้อนมีหนาวเห็นไหมมีกลางวันกลางคืนเนาะนี่เห็นไหมความไม่เที่ยงความเป็นจริงมันเป็นอยู่อย่างนี้ นะ นี่เรียกว่า นามก็ได้ แต่ นามนี้มันไม่ใช่วัตถุธาตุ มันไม่มีตัวมีตนแต่ว่ามันมีพลัง เห็นไหมความทุกข์เอ่ยความสุขเอ่ยที่เราเรียกว่าสุขว่าทุกข์เนี่ยมันเป็นนามที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะ ไม่ว่า เกิด ก็ต้องดับ เห็นไหมเกิดแล้วก็ต้องตาย จะตายเวลาไหนนะไม่รู้ แต่ก็ต้องดับถ้าเกิดแล้วนะเกิดแล้วตั้งอยู่ดับไป นี่เรียกว่าเป็นสัจจะ สัจธรรม นะ แปลว่าความจริงนะ เพราะฉะนั้นธรรมะ ก็จะมองเห็นเนี่ยชี้ทุกข์เลยว่าเพราะความไม่เที่ยงนี่แหละเป็นทุกข์ไปยึดเอาความที่ไม่เที่ยงมาเป็นของเรา นะ เนี่ยเห็นไหม มันก็เลยมีแต่ทุกข์ นะมีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์นะ ทุกข์อยู่ลำไปแต่ก็ไม่เข็ดไม่หลาบเพราะว่าอะไรล่ะเพราะความไม่รู้เพราะความไม่ถึงเหตุแห่งทุกข์นะ เรียกว่าเข้าไม่ถึงสัจธรรมนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น พวกเรา ผู้ใฝ่ธรรมนะ ก็ต้องมาเรียนรู้ทุกข์นะ ทำยังไงเนาะมันจะทุกข์มาขัดใจมันสิทีนี้จะเห็นทุกข์นะ มาขัดใจไม่ใช่มาตามใจนะ เหมือนมันอยากนอนเนี่ยก็ลุกขึ้นมานั่งลองดูนะมันจะฝืนขึ้นมาลองดูมันจะทุกข์ไหม มันไม่อยากทำลองลุกไปทำดูนะ นี่เขาเรียกสวนกระแสโลก หรือเรียกว่าสวนกระแสใจนั่นแหละขัดใจนั่นแหละ ขัดไปเรื่อยๆฝืนไปเรื่อยๆข่มไปเรื่อยๆอบรมไปเรื่อยๆโจรมันหมดแห่งใจหมดแห่งที่ตั้งของทุกข์ นั่นแหละคือสิ้นสุด แห่งทุกข์สิ้นสุดแห่งเหตุ เหตุก็คือใจจิตนี่แหละ คือเหตุแห่งทุกข์เพราะฉะนั้น ต้องดับที่นี่ดับที่ใจเรานี้ ไม่ใช่ไปวิ่งดับที่อื่นนะ นะ อย่าไปเมตตาแต่คนอื่นเลยเมตตาตัวเองมั่ง อย่าไปให้โอ้ยไอ้นั้นผิด คนนั้นผิดอย่างเงี้ย แก้ไขนะอย่างเงี้ยอันนี้ไปแก้คนอื่นแล้วไม่แก้ตัวเองแล้วนะ นะ เพราะฉะนั้นธรรมะ ต้องพึ่งตัวเองต้องแก้ตัวเองเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเรียกว่าแก้กรรมนะ นะ ไม่ใช่ไปแก้คนอื่นอย่าไปเที่ยวแก้ใครแก้ที่ใจตัวเอง นี่ นะ เพราะฉะนั้น นะ กูเห็นวิ่งหากันอยู่เอามาอวดกูมั่งก็ได้นะไอ้วิ่งหาเก่งๆนี่นะ ฮะ เอามาตั้งใส่หน้ากูมั่งอะนะ วิ่งหาแสวงหายังไงมันก็ไม่ได้ ถ้าตัวเองไม่เคยสร้างไว้ทำไว้ นะ เข้าใจไหม เห็นความเป็นจริงก็จะเห็นอย่างนี้นะ บางคนวิ่งหามา70-80 ปีก็ยังไม่มีอะไรก็มีจะหาไปทำไม ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีทำเหตุให้ดีนะ เหตุน้อยผลน้อยเหตุดีผลดีเหตุมากผลมากเหตุพิเศษผลพิเศษ เหตุปัจจโยพระพุทธเจ้าก็พูดว่าเราสร้างแต่เหตุสร้างแต่หน้าที่นะ อย่าเอาตัณหานำหน้าอย่าเอาอวิชชานำหน้า อย่าเอาอารมณ์นำหน้าให้เอาสติเอาปัญญาเนาะ เพราะฉะนั้นนะมีอะไรไหมน็อต
ครับมีคำถามจาก YouTube ครับหลวงตา จากคุณชัชวาลครับถามว่ากรรมอันใดที่เด็กๆนะครับต้องมาจากไปพร้อมกันในรถคันเดียวกันในกทม.เมื่อวานครับหลวงตา
กรรมคำว่ากรรมเนี่ยเป็นอจินไตย อจินไตยสี่เห็นไหม เข้าใจไหม หนึ่งพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าไม่สามารถคาดเดาได้ นะเป็นอจินไตยเนาะ กรรมนี่ก็เหมือนกันเป็นอจินไตยอีกข้อหนึ่ง คือมันเป็นของลึกลับของสลับซับซ้อนนะ บางคนเนี่ยไม่ต้องไปตายอย่างนั้นหรอก ออกมาคลอดออกมาตายก็มีบางคนตายแต่ในท้องก็มี ฮะ เห็นไหม นี่เรียกว่า เป็นผลกรรมก็แล้วกัน มันเป็นความ พวกเราจะเรียกว่าอุบัติเหตุที่จริงมันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกมันเป็นอุบัติกรรม เนาะ นะ เหมือนหลวงตาเคยพูดว่านักจิตวิทยาทั้งหลายเนี่ย พูดว่าทำไมนักจิตวิทยาเก่งๆเนี่ยนะเขาไปทำยังไงเขาถึงเก่งนักจิตวิทยาที่เก่งที่สุดเนี่ยคืออะไรรู้ไหม เขา คาดเดา อุปนิสัยของคนได้คือจิตใต้สำนึกของคนได้ จริงไหม อันนี้เรียกว่าจิตวิทยาแต่จิตตภาวนาเนี่ยคาดเดาไม่ได้เพราะมันจิตเหนือสำนึก หรือกรรมนี่แหละ นะ แต่เราเอาส่วนใหญ่ๆเรียกว่ากรรมก็แล้วกันเนาะ มนุษย์ย่อมเกิดมาเป็นกรรมนะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยยอมรับมัน อย่างเด็กๆเนี่ยไม่ได้เรื่องอิโนอิเนอย่างไรอย่างเงี้ยไหมทำไมต้องไปล่ะ ใครละจัดไปอย่างเงี้ย ถ้าจะไล่หานะ มันก็เป็นเหตุของกรรมนั่นเองจริงไหม หลวงตาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลย ไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยอย่างเมื่อวานเนี้ย เขาจะไปแข่งกีฬา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพระ ไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินมึงไปแข่งทำไม จริงไหมเป็นกิจกรรม วันหลังมาอีกแล้วบ้านนี้หมู่บ้านนี้มา จะไปแข่งอะไรแข่งอะไรแข่งสวดมนต์ พาเด็กไปแข่งสวดมนต์แล้วมึงมาอะไร ไม่มีเงินสนับสนุนแล้วมึงไปทำทำไมหลวงตาก็ตั้งคำถามไม่ใช่ห้ามนะตั้งคำถามว่าทำไม อย่างเอาเด็กอนุบาลเนี่ยไปทัศนศึกษาเด็กอนุบาลมันจะกินนมนอนเอาขนมไม่มันอย่างเงี้ยมันจะไปทัศนศึกษาได้ยังไง จริงไหม แต่พามันไปเที่ยวสวนสัตว์ไปดูหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ยว่าไปอย่างจริงไหม จริงไหม มันใช้คำว่าทัศนศึกษาไม่ได้หรอกเด็กยังเล็กอยู่จริงไหมถ้าจะพูดถึงอันนี้มันเป็นเหตุเรื่องอะไรล่ะจริงไหม แล้วก็ต้องดูคนขับด้วยคนขับมันตกใจสัญชาตญาณไม่ปลดล็อกประตูเห็นไหมโดดหนีอย่างเดียว เห็นไหม ความรับผิดชอบต่อผู้อื่นมันไม่มีคือขาดสติตัวนี้จริงไหม นี่เรียกว่ากรรมก็ได้ นะแต่ก็ขอแสดงความเสียใจ นะ จริงไหมกับเด็กๆเนาะนั่นเรียกว่ากรรมเนาะ ก็ขอให้ผลบุญกุศลที่ หลวงตาก็อธิษฐานเหมือนกัน ขอผลบุญที่หลวงตาบำเพ็ญมาตั้งแต่ชาติอดีตถึงปัจจุบันนี้เนาะ อุทิศให้แก่ผู้เสียชีวิตเด็กๆทั้งหลายเนาะจงไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีเนาะ เพื่อจะมาสร้างบุญบารมีเนาะนี่เกิดมาใช้กรรมเนาะหลวงตาก็ขออุทิศบุญกุศลที่ตัวเองบำเพ็ญบารมีมาไม่กี่ภพกี่ชาติ ให้แก่เด็กๆทั้งหลายจงมีแต่บุญกุศลที่ค้ำจุนเข้าไปในภพที่ดีเนาะสาธุการอ้าวตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุ